เบิดโฟเมสเนาะไล่เปิดไปเห็ดใ้กินนีก้ะอือว้าวแังเด้อเต็มเยเต็มตอ้อโฟร์โฟรเนี่ยนี่ด้วยอัะนี่ฮะ้ได้ปะได้ยบะ เดิมค่ะสบายดีเดป้าลงมาสกวดุกคนเนาะเนาของเนาะทางนเนาะี่เรานัไ่ได้ด้อนนี้คยตรงเฮ้ตรงเฮ้ยจ้าสบายดีสบายดีอ่ะอ่ะงร้ลง คืแค่เผื่อสื่อไปดีไปดีเฮ้ยไม่นคือเรื่องไอ้แท้เนี่ยเ็นเ็ปจาปจาปจาประเนียเราผ่าขึ้นแดงเลยนะเออปุจจาเออปุจจาเนอะเปลี่ยนด้วนะใชน

ดีเลยมาส่งเอันนั้นล่นอราดีพอตายได้หราเ็มั่นอางมากยางมากแต่นากะได้วก่เต๋ด้วเนาะมันคือวกาเ๋วคือว่เดเนาะมันฮอนเดียดหาฮอนเดดย่างแตะน้ารวมไว้ทั้งนี้อีกสิอืมงนี้ไหนเรามาหลันเอาน้นี้หรอว่ามาลันเอาเรื่อนี้ก็ได้ยางหมดเลยเราะรถกระบบมี่เราบะผู่ชายไปบ่เลยเราใบโตนุกเลยเรา กะเทลทัวบอกเจ้าหรือเจ้าไปกะเทลบอกมักูเบญางไหมครับมะไครของเขาอีกได้วไว้มันเขามั่งหือไงเว้ยเห็นมันชอบพักความเบางมา้ยเยิ้นใหญ่กินดิเว้ยคือไม่โตไหมเห็ดแล้วบ่อเนี่ยยังหนวดมันบ่อเนี่ยอ๋อขนมเห็ดเองบ่อนี่น่ะ

ชุดอนนัเป็นอะไรสักิแม่ยังชิลย่มาอยู่เลยแกใส่ดิชิเปียนเบิรัดไปมะรให้ชิกินนะเบิร์ดคนแบชิีกากมันกินกระนมสิกาวมันใชนมนะเอานมใส่นมขาวเพราน้ำกินนมแหล่่ากินกัดแอากระปองนมแหล่อันนมขาวมานี่นมแหล่เวาอยากกินนะกู นาะลูกให้เพิ่นเฮ็ดให้กินก็มีขออ้างเลยลูกเอ้ยแม่เจ้านะนี่ๆนุยางเป็นกระป๋องนั่นอยู่นอกกันแล้วในทุงอย่างนะตอนเพิ่นอากแล้วนี่เหนลูกบ่แม่นในทุกอย่างได้นี่เป็นกระป๋องได้เบิดแล้วบ่เบิดแล้วบู่กินเบิดแล้วเอาเจ้าไม่วปเรากินอยู่ดอก บนื้อาเบงัืไปเบิ้ค่ะนาไม่อยากนมดำมันหมดอายุนมดำมันเหีียวมันหมดอายุแล้วนมดำอ่ะอมียางอันนี้นะอันนั่งอยู่บนวขาขึ้นนะพูบอร์มันาขาขึ้นมันก็แซบยอแต่บ่อยากกินอยากกินนมขาว เอยางกินนมดำนะาลูกนะแต่หลายยกินนมขาวน้าลูกนมขาวไว้ในถุขานมขาวตัวนมขาว้วตัวนอืมน่เนนมมือบิดเป็ยังคิเ็นยับกบกดกดไปกิขอโทษขอไเด้อปน้าลูกกินนี่แหละนะกะกินไหม ui cứ diễn thế ui giờ mình cứ diễn tài thế à cặp bao cho cả đi thấy phần đúng không? nó panh kinh à nó panh kinh phần đúng không? đôi nằm đơ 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 nằng đơ nó á nọc hình kinh phận Máy phí lông nữa thiêu Nộp kinh Chú bà chẳng nạc lên Sáng bà nó lên nè Đi Nằm คนอะไรน่ารักขนาดนี้จะบอกตุเลด <c oughs> <c oughs> คนน่ารักขนาดนี้ตะปุตปิขนาดเนี้ย <c oughs> อจะปุตปดขนาดนี้เธอจะบอก <c oughs> ว่าฉันน่าเกลียดได้ยังไง <c oughs> มันจะต,ตันตายฉันชะชมอันนี้แหละคนเป็น่ตเสบคนแหงแหงก็ชูอยไปหาเทดก็ได้มองไรลูก้องเพ็งกินขี่ตอด,ดากอะ

เราสูไทยเลยเนาะอืเาไปกนเนา น,น้องถาเบิงของเพื่อนกอเฮ็ดมาให้กินก่อนทีเป็นได้ถาเบิงก่อนเนาะเสร็กไล้วไปกนเจนเจนเจนมัคืเจ้าเลยอุ้ยลูกคุณคืณนอนแพนกินเลยสวยเนี่ยว่ะา,างั้นวะ มนตะกี้นักว่าเพิ่นอยากใส่ผพ้เดียวนะตีซอยแน่เขาให้ชันเอาหรอนาหัวโทรชัพให้นี่นะรโนโนรทอละชเอื้อยโทรศัชท์เอื้อดีอือืออือือื อืมอืมอือือย่าไปมังเขาแล้วป่ะนี่ไปไปไปสิไปเอาผ้ากันเหี่ยงน่ะไปไปอือเอาเลย ไปวไหลไปวลูกบ้าขานบันไปไปใส่กระปไปโรดน้ำเขาน่อปทส่เห็ดยังไปซอยรถเข่าไปซอยเข่ารด

ไปนแมู่กเยลนเลยลูกนะ้มีคนลงเขาลงไปิ้าไป้บไหักตีนมันเหาอะไก่กชนบุรีชญาติเลยลูกญาติเลยไอแมงแมงแมน่ากลัวจังเลย

엔응응응 유유 야단 야단 我腌着，嗯。 หิวไปแล้วหิวไปแล้ว,วมันจะตอดกน้นนะฮะเจนเจนทางนี้ทางนี้ลูกมันจะตอดกน้นยีลาลอะไรนกเพนกินเนาะคือกันแฮะยืนเล็กจีกอย่างนี้นี่นี่นี่เฮ้ยามแม่บามากก่อนเนาะมาแล้วมาแล้ว มาแล้วแม่แม่นอามาแล้วมาแล้วจ้าขนมปังทอดอยชาวตัวเองมาไหเนาะ ม,มาแล้วจ้าได้กินแล้วได้กินแล้วปลาลุงเกือบตกเ้ลยไหนน้ำจิ้มมันอ่ะเด้นิดเดียวนี่หรอ <c oughs> มามา <c oughs> กินของเพื่อนทำให้ก่อนนะเออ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 ออ ไปดบะเใส่น mm ี hmm. <The the ่คจ้าดิจะกินให้ดูยืนยืนแบนี้ยืนยืนคำแท่งโตกาฮุกฮุกางน้ำบรเก็บไปตู้เย็นาะน้ำมาสิมาเทอานนเแมาเงินเยตรงไหเนาะไหลไปไให้กินนี่ม โอ้โหว้าวดโอ้ทำปะว้าอยาอยากมูบอเออขอไม่บนีเอานึ่งนลูกโอเต็มเต็ต็มอู้ดพอยนี่ดยอ่ะนี่้บ อะไรบ้าเครืองบครบนั่นข่อยกับบมีมันยูเมดขายนะต้องทอดทอดมีไรมทอดแค่กล่องใช่เนาะอือกนไหใช่ใช่ออกนีเด้ออ่ะตรงให้ยูกเช้าเลยใช่ปะโยปูอัดปูอัดเบ่ออะไรเพอ่อใช่ Thế nhỉ? Có kính đâu ngọt bò Ngọt bò Hả? <laughs> sơn sau đây Có kính luôn, hai kính lấy rẻ cả cơ sở bò Măn, thăng măn, nữa cả Măn cơ bình trì ăn Cái Ăn, sọt, cơ thể đi Ừ. À, ừ. Ừ. nữa thôi กันเป็นต่ายนะได้นะเห็ดห้าดห้าอันอันนี้ด้ห้ามห้ามลนมปังเนี่ยต่อชิสลากโรยก่อนโรยขนมปังแล้วฮะกินมือลูกหางกันจานให้ตรงเรื่มมาไป พอได้ดุอพ่อได้ดพอลยนนงน่กินน่นี่นีนี่นี่หง้ครับแต่ว่าสิกินกูอะงมงงงรมา่งรับาะีเปลือกนี่ติ่มนะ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 เกิน

ในในมามครโดน่านกินกับนุ่มเลจอะมัไไม่โวยคกบมันแกน้าบ้านเองนั่งตนี้บวว่กไะเราไปกัดเอาไปม่ได้นังตัวนี้อมมโอเคสปิปาลยคลิปนี้เฮาก็สิคอโตไปแล้วเนาะคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่น้องก้น,น,น,นไรกดแชร์ ก็จะตามในสะท้องคือเกาเนาะกิดแล้วเป็นที่เรยบร่อยพ่อเม่พี่น้องเลยสบายดีแล้วสวัสดีบัาคุกคนเด้อมีเด้อไปเลย